โย สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Summoners War ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการ Summoners War Addicted ครับผม หลังจากที่ห่างหายจากการรีวิวมอนสเตอร์ไปนานพอสมควรวันนี้กลับมาพร้อมกับเจ้าโทนี่โทนี่ชอปเปอร์นะครับ ไม่ใช่ ตัวนี้ก็คือ Racuni ครับผมดูชื่อกดไม่ติดนี่ Racuni นะครับ อันนี้ลองปั้นขึ้นมาเพื่อคิด combo ใน Guild War ครับผมวันนี้ก็จะมาทดสอบใช้งานจริงให้ดูนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปบู๊กันเราก็มาดูเรื่อง skill stat ของของ Racuni ที่ผมทำไว้ก่อนแล้วกันครับผม เปิดเป็นหน้าแบบนี้ Racuni นะครับ เป็นกวางน้อย กวางน้อยที่เขาบอกว่ามันจะเหมือนกับแวมไฟกับฟิตมืดรวมร่างกันในตัวเดียวครับผม อ่ะ ดู skill ครับผม skill แรก Blitz ก็จะเป็นการโจมตีศัตรูพร้อมกับเพิ่ม Attack Bar ให้กับฝั่งเราหนึ่งตัวนะครับผม ตัวที่ Attack Bar น้อยสุดก็คือไอเกรดฟ้าครับผม ก็เหมือนเป็นการเร่งเกรดนั่นเองครับ skill ที่สอง Rabbit Agility ครับผม ก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไร เพิ่มเกรดให้ฝั่งเราจนเต็ม พร้อมกับเป็นมี buff speed ด้วย คล้ายๆกับโยน turn นะครับผม ของการูด้าแต่เปลี่ยนจาก buff ดาบกลายเป็น buff speed แค่นั้นเองครับ cooldown สาม turn เนี่ยนานกว่าหน่อย และสุดท้ายครับ Little Hummingbird เป็น Passive Skill นะครับ จะสามารถลบ buff เสียให้ฝั่งเราตัวที่เลือดน้อยที่สุด สอง อันนะครับ สูงสุดแล้วก็ heal ด้วย heal ก็คือเพิ่มเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เนี่ยแหละคือ skill ของมัน ตัวนี้เมื่อ Awaken แล้วจะได้ Resistance เพิ่มมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผม ส่วนเรื่อง rune ครับ ผมเลือกใส่เป็น Extra Turn ส่วนอีกอันหนึ่งนี่คือผมหาเซตที่มันเข้าเซตไม่ได้นะครับ ก็เลยใช้ใช้ base ไปเนี่ยแหละ เพราะว่ามันเป็น off เอช พี ไง ใส่ไปก็เบอร์หนึ่งใส่แบบนี้ครับผม อันนี้ rune ยังไม่ค่อยสุดมากนะครับ หามาใส่เพื่อเอามาทดสอบ นี่ ใส่ speed เอช พี เอช พี ครับผม ตามนี้เลย stat ที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โอเค Racuni ใช้ยังไง เดี๋ยวลองไปดูกันครับ วันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้อยู่ วี อาร์ เค นะครับ ย้ายกิลมาเล่นกิลกะลำครับผม กิลเพื่อนผม เล่นขำๆนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูบ้านกันก่อน กิลที่เจอนี่ก็ไม่ใช่ย่อยๆนะครับ เพราะตอนนี้กิลกะลำเราขึ้นมาอยู่หนึ่งแดงได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราจะคิดทีมในการใช้ Racuni นะครับ แบบเรียกความมั่นใจก่อน <laughs> ดูกิลเขาไม่ธรรมดาฮะ โอเค เริ่มที่หลังนี้ก่อนนะครับ ผมต้องตีบ้านเขียว อันล่าง อันบนก่อนแล้วกัน อันบนผมจะใช้ทีม ไม่รู้ไหวป่ะนะฮะ ตอนนี้ผมกำลังลอง combo นี้บ่อยๆ ว่ามัน work แค่ไหนครับ อนุบิด ลิงลม แล้วก็ลาคูนี่ ส่วนทีมล่าง ทีมล่างเอายังไงดีอะ กลัวศาสตร์ไม่ตายแล้วแพ้จังเลยครับผม <laughs> แล้วอย่างนี้แล้วกัน combo แบบ เป็น combo หลักของผมเลยนะครับ combo เร่งรีบ โจ๊กลมอยู่ไหนวะ มีโจ๊กลมสองตัว ต้องระวังให้ดีครับ เดี๋ยวหยิบผิด ไม่รู้ว่า ดักดีเคเขาโหดแค่ไหนนะ หรือว่าเรา play safe ดีทีมล่าง เอางี้แหละ ลองดูครับ มาดูความสามารถของราคูนี่กัน แวมไฟกับอีฟิตมืดรวมกันเป็นยังไง มาดูนะฮะ ลุย เออ ทำอะไรก่อนดี ห้ามฮิวไปก่อน นี่ข้อสองไอ้ไอ้ skill สองโยน turn ครับ แต่เราจะยังไม่ใช้ นี่ผมจะ จัดการลิงลมก่อน อ่า ทีมนี้นะครับ ข้อดีของทีมนี้คือเราจะมีโล่อนุบิตใส่ให้ลิงลมตลอดเวลาครับ ซึ่งสามารถแทง ฟีนิกซ์ไฟกับลิงลมได้ นี่กระโดดเกี่ยวครับ คิดดูโคตรแรงอะหมื่นสี่ นี่อนุบิตเรา speed เร็วๆ เราใส่โล่ให้หมดนะครับ นี่เราก็โยน turn ให้ลิงลม พร้อม buff speed มาบ กระแทก เกี่ยวลงไป เรียบร้อยครับ นี่ แล้วมันก็ฮิวให้ลิงไปเรื่อยๆ แล้วพอลิงเราเลือดลด เดี๋ยวอนุบิตเราก็จะใส่เกาะให้ครับ นี่ลาคูนี่ผมเลือดเยอะ แทงวาสบาย ลาคูนี่กับอนุบิตสามารถแทงวาวาน้ำได้นะครับ เพราะทีมเขาไม่มีเกาะแตก เนี่ย โลอนุบิตหนามาก นะ อันนี้ยังเป็นพวกบ้านหลังๆอยู่ เพื่อนๆอาจจะคิดว่า รูนเขาอาจจะยังไม่สุด เดี๋ยวเราไปบ้านหน้าๆครับ อันนี้ลิงลมน่าจะ สอยวาล่วงได้นะครับ วาเขาไม่ถึกมาก เกี่ยวไป อืม สูงไป เนี่ยเล็งเกตด้วยนะครับเห็นไหมแล้วก็โยนเดินก็ได้ นี่เป็นทีมถึกค่อนข้าง safe อีกหนึ่งทีม ส่วนนี้เป็นทีมศาสตร์ โอเคไม่เป็นไรซ้ำได้ อือหืออือหือคึกจังเลย นี่แน่ ไปจัดไปหนึ่งนะลูลูเมะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นบ้านแค่ดาวทองแดงครับ อันนี้ อันนี้แล้วกันนี้ดาวอะไรสองดาวทองครับ <coughs> ผมจะใช้ทีมเดิมเลยอันบน ลองดูครับส่วนทีมล่าง ทีมล่างใช้ทีม safe ครับผม เราจะไม่ค่อยกลัว debuff นะครับ สำหรับทีม Racuni เพราะว่า มันสามารถลบ buff ได้ทั้งสองอันเนี่ย สำหรับตัวที่เลือดต่ำสุดเดี๋ยวลองดูอันนี้แล้วกันอันนี้น่าจะมี debuff เยอะอยู่เพราะมีทั้งล่มไฟทั้งคิเมล่า นะฮะ อ่ามาถึงเราก็ ไออนุบิดเนี่ยมันจะกางโล่ให้ตัวที่เลือดน้อยสุดนะครับ ซึ่ง Racuni เลือดรวมน่าจะน้อยสุด อ่ะ จะเกี่ยวไปก่อนครับ เดี๋ยวให้โยนแล้วกัน โอ้โหสตันไหม อืม โอ้โหมาแล้วครับฮิว โยนเทิร์น กระทุ้ง อ่าอันนี้ล้าง buff ให้ตัวเองครับอ่าได้ อี เอ็กซ์ <laughs> นี่นี่เอาอนุบิเกียวดีกว่าโอ้ยไม่ถึง skill ยังไม่มาครับ อืมเอาดิไม่เป็นไรสบายสบายครับลิงลมผมสายกึ่งแท้งกึ่งโจมตี เนี่ย เห็นไหมลิงเลือดเต็มอีกแล้วอ่ะอนุบิกกับ Racuni นี่เป็น combo ที่สุดยอดมากนะครับเข้ากันได้อย่างลงตัว อืมโยนลิง ลิงทุ้ง ทุ้ง น้ำฮิว <coughs> และแถมอนุบิดนี่จริงๆต้องบอกว่าตัวหลักของทีมนี้คืออนุบิดเลยนะครับทั้งโล่ทั้งเป็นกึ่งกึ่ง damage ได้ด้วย เพราะ skill สองเนี่ยแรงมากครับ แล้วมีห้ามฮิวอีก กระโดดไปเกี่ยว โยนเชิญ เกาะแตก หาคิวไม่ได้ ไม่ขึ้นครับ เออ นี่ส่วนทีมนี้เขาไม่มีเรามีวิวครับ <coughs> เรามีวิวเราทำอะไรก็ได้ เฮ้ยเออเกือบไปครับลืม นี้เราต้อง ต้องตัดไอ้นี่ก่อนไป แล้วก็โยนเชิญให้ค้อนค้อนทุบ จบครับแฟงต่อยก่อน ออโต้ได้เลยที่เหลือ โอ้โหรัวรัวมันเลยใช่ไหมเนี่ย นี่ Racuni เราใช้ได้ครับมาต่อไปบ้านแรกเลยแล้วกัน บ้านแรกเหรอ บ้านแรกมันใช้ทีมนั้นแล้วมันรู้สึกไม่มั่นใจครับ เพราะว่าผมกลัวอีฟิตมันจะเป้งเดียวหายเพราะมันมีทั้ง buff ดาบทั้งเกาะแตก บ้าน Racuni ผมจะไว้ใช้แค่บ้านที่แบบมีแค่เกาะแตกเงี้ยเรายังพอทนไหวแต่ถ้ามี buff ดาบด้วยมันจะอันตรายนะครับ ทีมบนผมจะลองเล่นแบบ ขำๆไปเลยแล้วกันเสี่ยงๆหน่อย เอาโจ๊กไปปาแล้วเอาอนุบิดไล่เก็บนะครับ โหแต่เขาดาวแดงนะเราจะโจ๊กจะปาตายเหรอวะ ได้ lead speed อนุบิด ส่วนทีมล่างครับ นี่ทีมล่างจะเล่นอย่างนี้ แล้วก็ Racuni ไปเลย Racuni ไม่ติดกดไม่ติดแล้วก็หมีลมครับ ผมว่า คิเมะ คิเมะกับอาร์คจะไปตีหมีลม ซึ่งถ้าไม่โดนรัวมากๆผมว่าน่าจะไหวนะ ผมจะเอาอีฟิตน้ำไล่เก็บครับ <laughs> ไหวไม่ไหวถามใจดูส่วนทีมบนก็ ลองวัดดูครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่าใช้แต่ทีมอาร์คลมออลมพัดลมเราต้องเปลี่ยนแนวบ้าง นะโยนต่อเข้าสเต็ปขอให้สลัดตายครับ ที่ต้องการ โอ้โหงานเข้าแล้ว ทำไงดีวะเนี่ย มีศพแน่นอนครับ ใส่ห้ามฮิวไปก่อน แต่นี่มันดาบสุดท้ายแล้วนี่ ใครจะตายก็ได้เราไม่แคร์ ลาก่อย นี่แล้วเราก็เอานี่ ผมต้องเอา ผมต้องเอาอีฟิตน้ำก่อนครับ อ่ะ อ่า ฮิวไม่ขึ้นครับ เกี่ยวแม่งเลย มา แซงชวรี่มาแล้ว Rabbit Agility ผมเรียง speed ผิด ต้องให้นี่ออกทีหลังอีฟิตน้ำนะครับ เดี๋ยวต้องไปปรับ speed ฟิตน้ำอีก ผมก็จะ ฆ่าอาร์ก่อนเลยแล้วกัน อืม อ่ะดู คอนแลบมา แล้วเดี๋ยวก็ล้างโปรโวครับ สบายๆ ผมต้องเพิ่ม speed ให้ฟิตน้ำก่อน จะได้ยิงแรงขึ้นนะ โอ้โห ดูมัน ชนตายไหมเนี่ย เอ๊ตาย <laughs> โอเค แล้วเราก็เก็บ เหลือราคานไว้นะครับ เหลือขี้ไฟเอาไว้ เพื่อให้มันมาโจมตีหมีลมเรา พุ่งชน อ่า คราวนี้ไม่มีอิมมูนแล้ว สบายๆครับ เอาแล้วไง ลาคูนี่จะโดนสวนไหมเนี่ย เอื้อ อุ้ย เฮ้ย มันมีดูดเลือดด้วยอะ ใช้ได้นี่นะ เรา พุ่งชนอ่ะ สวนมา เฮ้ย อย่าตายนะ เรียบร้อยครับ พุ่งชน อ่า <laughs> เรียบร้อยครับ สามวินไปได้อย่างสวยงามสำหรับ ลาคูนี่หรือโชนี่ชอปเปอร์ของผม ต้องบอกว่าปั้นมาคุ้มค่ามากครับ เป็นมอนสามดาวที่ปั้นมาเล่นแล้วสนุกมาก ผมชอบที่มันแบบมีลบ buff มีโยน turn อะไรเงี้ย และแถมที่ผมชอบที่สุดคือมัน combo กับอนุบิดไฟผมได้อย่างลงตัวครับ ทำให้ผมเกิด combo ใหม่ในการเล่น guild war มากขึ้น นะฮะ แต่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เจอกิลระดับสูงมากๆ ตอนนี้กิลที่เราอยู่ก็อยู่ช่วงหนึ่งแดงครับ ถ้าเจอโหดกว่านี้อาจจะต้องแบบประยุกต์ปรับทีมใหม่ แต่ไอ combo อนุบิดไฟกับไอ Racuni เนี่ยผมว่ามันใช้ดีจริงๆนะ มันสามารถสับเปลี่ยนได้ด้วย ตัวกลางเนี่ยผมเลือกลิงลมเพราะว่ามันเป็นทั้ง damage แล้วก็เป็นทั้งแท้งได้ในตัวครับ มันก็เหมือนถึกพอสมควร แต่ถ้าใครอยากวัดใจหน่อยผมว่าใส่เป็นอีฟิตน้ำไปเลยก็ได้ครับ อีฟิตน้ำจะได้ damage แรงกว่า รีบๆเก็บก็จะรีบ รีบเก็บฝั่งตรงข้ามได้มันจะยิ่งชัวร์กว่าครับ เกมนี้ นั่นแหละ ก็เอาเป็นว่าเฟ้นหา combo กันไปครับ Racuni เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ถ้าใครสนใจอยากปั้นก็ลองปั้นดูครับ step ก็ประมาณนี้ rune ก็ประมาณนี้ นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ใครที่ชื่นชอบการรีวิว monster แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel Mobilelooper ไว้ด้วยเพื่อรอติดตามคลิป ใหม่ๆนะครับ รวมไปถึงทิปเทคนิคดีๆในเกม Summoners War จากผมได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย Racuni โย <laughs>